มาแล้วครับ ปริศนาที่ขนส่งมาโดยไซโนโลจิสติกถูกดูแลมาอย่างดี เพราะข้างในมีเบาะแสของคนที่จะมารับในวันนี้ ไซโนโลจิสติกคือบริษัทนำเข้าและส่งออกสินค้าทั้งในและนอกประเทศ เขาให้บริการครบทั้งทางอากาศ ทางน้ำ ทางบก ขนส่งในเส้นทางไทย สหรัฐอเมริกา เป็นอันดับหนึ่งของบริษัทไทย และติดอันดับ 6 ของโลก และยังมีบริการเช่าคลังเก็บสินค้า และคลังเขตปลอดภาษีศุลกากร เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวของโลจิสติก นิกกี้รู้ลึกจริงๆ ไซโนโลจิสติกคือบริษัทให้บริการรับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ให้บริการมานานมากกว่า 10 ปี เขามีบริการขนส่งทางทะเล ร่วมงานกับเครือข่ายผู้ให้บริการขนส่งสินค้าทางทะเลระดับโลก มีตู้สินค้าพร้อมให้บริการตลอดเวลา สามารถส่งสินค้าได้ทั้งแบบเต็มตู้และแบบไม่เต็มตู้ และมีผู้เชี่ยวชาญด้านการขนส่งทางทะเล ให้การสนับสนุนทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงนำส่งสินค้าไปถึงจุดหมายตรงตามเวลาที่ต้องการ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า มาลุ้นกันว่า คนที่คุณรออยู่จะเป็นใคร ในโปรดส่งใครมารับฉันที สนับสนุนโดยไซโนโลจิสติกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไซโนโลจิสติกคอปไว้ด้วยนะ